เรื่องมะรุมมะตุ้ม คุณแม่ครับ คะ ลูกสาวอยู่นี่ บทนำ เจ้าสำอางกลางกองถ่าย ชีวิตของผมกรกฎ มันคือพล็อตหนังไทยชัดๆครับ ผมโตมากับการชโลมครีมประโคมผิวตั้งแต่ประถม เพราะมีคุณแม่เป็นไอดอลด้านความงาม ส่วนคุณพ่อคือต้นแบบความเท่ ผมอยากหล่อแบบพ่อ แต่ดันได้หน้าหวานๆของแม่มาเต็มๆ ผิวพรรณผุดผ่องจนเพื่อนผู้ชายยังอิจฉา แต่แล้วฟ้าก็ผ่าลงกลางใจ ธุรกิจที่บ้านล้มละลายตอนผมเข้ามหาลัย จากคุณชายที่หยิบจับอะไรไม่เป็น ผมต้องผันตัวไปเป็นเด็กกองถ่ายยุค เก้าสิบ ยุคที่ยังเพจเจอร์หากันรัวๆ ผมเริ่มจากงานแบกหาม เป็น rig คอยติดตั้งอุปกรณ์ แดดเลียผิวจนเกือบไหม้ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ โบกกันแดดห้าชั้นแล้วสู้ตาย จนเก็บเงินซื้อบ้านซื้อคอนโดได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ภารกิจตามหา daddy ที่ต่างแดน พออายุ ยี่สิบแปด ผมตัดสินใจหิ้วกระเป๋าโกอินเตอร์ เป้าหมายไม่ใช่แค่หาประสบการณ์หรอกครับ แต่คือการหาแฟนฝรั่งหล่อล่ำ ผมอยากสลัดคราบหนุ่มหน้าหวานไปเป็นคนมีเจ้าของในดินแดนเสรี แต่ความเป็นจริงมันช่างเจ็บปวด คนที่ผมชอบเขาก็ไม่มอง ส่วนคนที่มาตอมก็มีแต่รุ่นใหญ่ซ้ายคุณลุง ไม่ก็พวกที่กะจะมาเกาะผมกิน จนกระทั่งผมได้เจอพี่ดา แม่ม่ายเศรษฐินีชาวไทยผู้ใจดี พี่ดาเปย์ผมหนักมาก ทั้งที่พัก งานตำแหน่งดีๆ แม้แต่คอนโดที่ไทยพี่ดาก็ช่วยจัดการจนเรียบร้อย เพื่อนร่วมงานก็นินทากันสนุกปากว่า ผมเป็นเด็กเลี้ยงของพี่ดา ส่วนพี่ดาก็รุกหนักเหลือเกิน เหตุการณ์ชวนระทึก เตียงคู่แต่ใจขวัก กรกฎจ๊ะ คืนนี้พี่เหงาจัง นอนห้องเดียวกันนะ พี่ดาอ่อยเบอร์แรงขณะที่เราไปออกทริปต่างเมือง เออ ผมว่าผมไปนอนโซฟาดีกว่าครับพี่ดา ผมเกรงใจ ผมเหงื่อตกพยายามหาข้ออ้างร้อยแปด แต่พี่ดาก็ยังไม่ละความพยายาม ทุกครั้งที่เธอเมา เธอจะกลายร่างเป็นแม่เสือสาวกะลิ้มกะเหลี่ย จนผมอยากจะตะโกนออกไปว่า คุณแม่คะหนูเป็นลูกสาวแม่ค่ะ ไม่ใช่สามี แต่ก็ต้องกลั้นใจไว้ เพราะกลัวเธอเสียหน้าและเสียความรู้สึก จุดแตกหัก เมื่อเครื่องสำอางมันเรียกหา คืนนั้นพี่ดาเมาพับหลับคาเตียง กลิ่นอายความหรูหรา และเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ที่วางเรียงรายมันช่างยั่วยวนใจเหลือเกิน กรกฎคนนี้ทนไม่ไหวแล้วครับ ผมหยิบลิปสติกสีแดงก่ำมาทา ปัดแก้มอมชมพูระเรื่อ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นชุดราตรีผ้าซาตินตัวโครงของพี่ดา อุ๊ย ไซส์เราพอดีเลยนี่นา ผมพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะสวมชุดนั้นแล้วหมุนตัวหน้ากระจกอย่างมีความสุข นี่แหละ ตัวตนที่แท้จริงของฉัน กรกฎทำอะไรลูก เสียงสั่นเครือดังขึ้นจากบนเตียง พี่ดาตื่นมาเจอผมในสภาพ หน้าเป๊ะ ปากแดง ใส่ชุดราตรีของเธอ ผมช็อก พี่ดาก็ช็อก เราจ้องตากันเนินนาน ก่อนที่พี่ดาจะร้องกรี๊ดและสลบไปอีกรอบ จากว่าที่สามี สู่ลูกสาวคนโปรด
จากวันนั้นพี่ดาไม่คุยกับผมไปหลายวัน บรรยากาศอึดอัดสุดๆ จนผมตัดสินใจเข้าไปคุกเข่าเปิดใจ พี่ดาครับ ผมขอโทษ ผมเป็นเกย์ครับ ผมรักพี่ดาเหมือนแม่จริงๆ ผมไม่ได้หลอกเอาเงิน แต่ผมไม่สามารถเป็นผู้ชายให้พี่ได้ พี่ดานิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจยาว จริงๆ พี่ก็สังเกตเห็นนะ ว่าแกทาครีมเนียนกว่าพี่อีก เอาล่ะ ในเมื่อเป็นผัวไม่ได้ ก็มาเป็นลูกสาวให้พี่แทนละกัน นับจากวันนั้นชีวิตผมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ พี่ดาเลิกเปย์แบบชู้สาว แต่เปย์แบบแม่ลูกสาย support เรากลายเป็นคู่หูดูโอหน้าเด้งที่ไปไหนไปกัน งานไหนผู้ชายหล่อ เราจะสะกิดกันรัวๆ แม่แม่ คนนั้นงานดีมาก ผมกระซิบ อุ๊ย คนนั้นแม่จอง แกไปอยู่คนนู้น พี่ดาตอบกลับพร้อมจิกวิกเบาๆ ทุกวันนี้เราเดินสายหาผู้ชาย เอ๊ะ เดินสายท่องเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุข ในฐานะแม่ลูกบุญธรรมที่รักกันยิ่งกว่าใคร เวลาอยู่กับพี่ดาที่ต่างประเทศ ผมต้องเล่นบทสุภาพบุรุษสุดขรึมตลอดเวลาครับ ทั้งที่ใจจริงอยากจะกระโดดเข้าไปช่วยพี่ดาเลือกเฉดสีรองพื้นจะแย่ ย้อนกลับไปเหตุการณ์ในคืนนั้นโรงแรมหรูที่สวิตเซอร์แลนด์ พี่ดาใส่ชุดนอนผ้าลื่นปรื๊ด เดินมานั่งข้างผมบนเตียง แล้วส่งสายตาเยิ้ม พี่ดา กันจ๊ะ อากาศมันหนาว พี่ว่าเรานอนเบียดกันหน่อยดีไหม ผมในใจ แม่ขา ตัวแม่หนึบมาก หนูจะโดนงาบแล้ว ผมในปาก เออ พี่ดาครับ คือว่าผมเป็นคนนอนละเมอครับ ล่าสุดผมละเมอเตะก้านคอเพื่อนร่วมห้องเกือบสลบ ผมกลัวพี่ดาจะเจ็บตัว ผมไปนอนที่พื้นหน้าฮีเตอร์ดีกว่าครับ ผมชิน ผลลัพธ์ ผมต้องไปนอนขดตัวเป็นกุ้งแห้งอยู่ข้างฮีเตอร์ พร้อมโบกครีม Night Repair หนาๆ เพราะกลัวหน้าแห้งจากแรงลมร้อน ตอนนี้ชีวิตผม comedy กว่าเดิมอีกครับ เรากลายเป็นคู่หูดูโอที่ใครๆก็ต้องมอง เวลาไปคาเฟ่เก๋ๆในยุโรป ท่ามกลางกลิ่นหอมของแกงมัสมั่นและเสียงเจี๊ยวจ๊าของผู้คนในร้านอาหารไทย ใจกลางเมืองใหญ่ในต่างประเทศ ผมยืนมองป้ายชื่อร้านที่เป็นชื่อของตัวเองด้วยความรู้สึกตื้นตัน ร้านอาหารแห่งนี้ไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่มันคืออนุสาวรีย์แห่งความรัก ระหว่างพี่สาวคนหนึ่งกับน้องสาวในร่างน้องชายคนนี้ จากเด็กกองถ่ายที่เคยแบกริกจนหลังแอ่น สู่เจ้าของกิจการที่ยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิใจในต่างแดน ทุกตารางนิ้วของร้านนี้ ทุกสูตรอาหารและทุกโอกาสที่ได้รับ ผมรู้ดีว่ามันมีที่มาจากผู้หญิงคนหนึ่งเสมอ แด่พี่ดา ผู้เป็นยิ่งกว่าผู้อุปถัมภ์ ย้อนกลับไปในวันที่ความลับแตก วันที่พี่ดารู้ว่าผมไม่ใช่ว่าที่สามี แต่เป็นลูกสาวคนใหม่ พี่ดาไม่ได้แค่ไม่โกรธ แต่เธอกลับหยิบยื่นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล กัน ในเมื่อแกดูแลหน้าตาตัวเองดีขนาดนี้ พี่ก็เชื่อว่าแกจะดูแลร้านอาหารของพี่ได้ดีเหมือนกัน พี่ไม่ได้ลงทุนเพราะพี่เสน่หาแบบชู้สาวแล้วนะ แต่พี่ลงทุนเพราะพี่เชื่อในฝีมือและความขยันของแก คำพูดวันนั้นของพี่ดายังดังก้องอยู่ในใจ เธอไม่ได้เปย์แค่เงินทอง แต่เธอเปย์ความเชื่อมั่นให้กับคนที่เคยต้องหลบซ่อนตัวตนอย่างผม พี่ดาช่วยสอนเรื่องการทำธุรกิจ ช่วยวางแผนการเงิน และเป็นลมใต้ปีกที่คอยประคองผม ในวันที่ภาษาอังกฤษของผมยังไม่แข็งแรงพอจะสู้กับใคร พี่ดาครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ถ้าไม่มีพี่ในวันนั้น ผมคงไม่มีร้านอาหารที่เป็นความฝันของผมในวันนี้เลย พี่คือครอบครัวที่สำคัญที่สุดของผมที่นี่เลยนะ พี่ดายิ้มกว้าง ดวงตาของเธอฉายแววแห่งความภูมิใจ เธอตบมือผมเบาๆ แล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ทำเอาผมเกือบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว แกก็คือของขวัญของพี่เหมือนกันยายกันนิกา ขอบใจนะที่เข้ามาทำให้ชีวิตแม่ม่ายอย่างพี่ไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว เราจะอยู่ดูความสำเร็จของกันและกันแบบนี้ตลอดไปนะลูกสาว เราสองคนหัวเราะกันท่ามกลางไฟสลัวในร้าน ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยความเข้าใจผิด กลายเป็นมิตรภาพที่แท้จริงและมั่นคงที่สุดในชีวิตของผม วันนี้ผมมีทุกอย่างแล้ว มีร้านอาหาร มีอาชีพที่รัก และที่สำคัญที่สุด ผมมีพี่สาวที่พร้อมจะเดินจูงมือกันไปดูผู้ชายหล่อๆทั่วโลก และสู้ชีวิตไปด้วยกันอย่างมีความสุขที่สุด